สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับกับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานก่อนนะครับ เพื่อความชัดเจนในการรับชมครับผม ขึ้นมาตรงนี้ ไปนี่ครับ เขาขึ้นทรงคล้ายๆจะเป็น5แต้มนะครับ เราขึ้น กึ่งปุ้มกึ่งมาตรฐานรับเลย เป็นทรง5แต้มแล้วครับตอนนี้ โอ้ไม่ใช่ เป็นสามเรียงยกก้อนนะครับโอ้ตัวนี้อันตรายซะด้วยนะ สามเรียงยกก้อน ขึ้นมาเขาปล่อยต่อ ปล่อยให้เกิดการต่อได้ด้วย ไปนี่ครับ ขึ้นมานี่ พุ่งขึ้นไปบีบเกมเลย ขึ้นมานี่ เตรียมต่อ2มานี่ ดักไว้ ดักไว้ต่อ ขึ้นมา ต่อไว้ ยึดพื้นที่ไว้ นะครับ ขึ้นมาตัวนี้ เตรียมไปบีบเข้าฮอต เขาหนีออกมาไม่ให้เราบีบ เราขึ้นไป เอาละครับทีนี้มา แทรกกินน่าจะกินคนละตัวแหละงานนี้ กินคนละตัวแต่เราได้กินอีกนะครับเราได้กินอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ เราได้กินอีกครั้ง เขาจับตัวนี้ เรา ขึ้นไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง โยกตัวนี้ขึ้นมา ขึ้นไปครับ อ้าวเขาจะถอยมาทรงนี้ก็เรียบร้อยสิครับ <laughs> มาจับตรงนี้ก็โดนเลย โอเคครับกระดานแรกชนะไป กระดานที่สอง เราเป็นฝั่งเดินหลังนะครับ ขึ้นมาทรงนี้ เดินมานี่ ขึ้นไปเราเดินย่อๆไว้ก่อน มานี่ถ้าอย่างนี้ขึ้นสูงเลยครับไม่ต้องสนใจแล้ว ถ้าอย่างนี้ก็ขึ้นสูงมานี่ก็ เป็นมาตรฐานหลัง จะมาต่อ ก่อนครับจะมาต่อก่อน ต่อยึดพื้นที่ก่อน มานี่ก็ เข้ายึดไว้ มานี่ก็ เข้ายึดไว้ อ้าวแล้ว โดนแล้วเราโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วไปนี่ครับ มานี่ ลงไปนี่ก่อน ให้เขาขึ้นมายากๆหน่อย ลงไปนี่ มานี่ ไป ไปครับ เส้นเราหนึ่งตัวเพื่อมาเข้าฮอตนะครับเพื่อมาเข้าฮอต เราเส้นหนึ่งตัวเพื่อเข้าฮอตเช่นกันและเราเข้า ตัวนี้ให้กินนะครับ แล้วก็เข้ากินตัวนี้ จังหวะมาลงตัวเขาต้องกินกลับมานะครับ ตรงนี้เราชนะแล้วนะครับตัวนี้ อ้าวอย่าปล่อยเวลาหมดนะพี่ เดินมาทั้งเกมแล้ว สวัสดีครับมาดู คู่ที่สองครับผมคู่ที่สอง เราเป็นฝั่งเดินก่อนบ้างโอเคขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปครับเขาขึ้นสูง5แต้ม ขึ้นสูง5แต้มเราสับขึ้นไปเลย โจรมา โจรมาเสียบเลย ปิดทาง มานี่ ขึ้นไปเลย ปิดทางโจร มานี่เข้ากิน คนละตัวไปเลย เขากินมานี่เรากินไปนู่น น่าจะขึ้นทรงสามเหลี่ยมหรือเปล่า2 มา 6หรือไม่งั้นก็เบียด10 14นะครับ อ้าวเงียบเลยทีนี้ไม่เดินเอาเดินแล้วครับ1 มา 5นะครับ รอตั้งต่อ รอขึ้นไปนี่ครับผม ต่อเข้ามานั่นแหละครับ ตามสเต็ปการแนวทางการเดินของเขา ต่อเข้ามาเรายึดพื้นที่ไว้ก่อน ถ้าเดิน2 มา 6ก็สวยงามเลยนะ ซุ้มเสียงอาจจะดังอู้อี้นิดนึงนะครับไม่สบายครับ <laughs> หวัดกันทั้งประเทศช่วงนี้เป็นหวัดแต่ไม่ได้เป็นไข้นะครับเป็น มีน้ำมูกมีอะไรเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นไข้ โรคระบบทางเดินหายใจช่วงนี้ทั้งฝุ่นทั้งอากาศเย็น ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเย็นต่อเนื่อง น่าจะยาวนานอีกหลายสัปดาห์อยู่ เอาละครับคู่แข่งกำลังพิจารณาอยู่ คู่แข่งเดินลงมาตัวนี้นะครับ เราแทรกกิน ปิด เพราะว่าต่อด้วยกันไม่ได้ สลับกินไม่ได้ก็ต้องปิดนะครับตัวนี้3 มา 7ตอนนี้สิ่งที่ผมกังวลก็คือเวลาคู่แข่งกำลังจะหมดลงนะครับ แกเดินช้ามากเอาละครับปิดก็เหมือนกันครับ ก็น่าจะปิดตั้งแต่ทีแรก <laughs> ก็ไม่ได้คิดต่างกันเยอะ ไปครับ เส้นเพื่อกินคนละตัวนะครับเพื่อกินคนละตัวตัวนี้ลงมา เข้ากิน2ตัว มานี่ มานี่ ขึ้นไปครับ โยงฮอตไปนี่เขาจะไปฆ่าฮอตนะครับ เราก็ฆ่าก่อนเลย เราฆ่าก่อน มานี่เราก็ดักเลยเรียบร้อยนะครับ โอเค กระดานที่2ของคู่ที่2นะครับขึ้นไป กระดานที่2คู่ที่2ขึ้นไปแล้ว มานี่ครับ ไป มานี่ก็ ขึ้นไป มานี่ก็ขึ้นไป ขึ้นไปครับ ถ่างขาออกมาถ่างขาออกมา ยกไปนี่ ยกมานี่ ไปนี่ครับผม ขึ้นไปนู่นเลย เอาละครับเขาต่อก่อนแล้ว ลงไปครับผม อ้าวต่อทางด้านข้างแล้วตัวนี้ ถ้า3มา8 6มา9นี่ก็จะสวยนะ โอเคจัดสินใจเอาเลย3มา8 6มา9ร่มสวยๆ มานี่ก็ ดักหน้าไว้ก่อน เข้ากินสายตรงเขาหลบเราก็ไปจับหมายเลข18กินอีกตัวหนึ่ง แค่นี้เราก็ชนะแล้วครับผม มานี่ก็หลบไปก่อน มานี่เราก็ฆ่าฮอตซะนะครับ โอเค มาถึงคู่ที่3ครับผมคู่ที่3อ้าวจะตัดหน้าขึ้นไปเลยให้ตัดเลยไม่กลัว อ้าวตัดแล้วนะครับ ให้ได้สมดังใจอยากตัดหน้าเลยขึ้นไปเลยไม่ต้อง หลีกเลี่ยงนะครับเวลาเราเล่นหมากฮอสเราก็มีแผนที่จะรับแต้ม ตัดหน้าอยู่แล้วแหละไม่ต้องกลัว ขึ้นไปนะครับมันก็เสมอง่ายแหละครับแต่มันน่าเบื่อ <laughs> เล่นตัดหน้านี่ไม่ค่อยมีคนพลาดหรอกเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ ไม่ค่อยมีคนพลาดให้กับแต้มตัดหน้าเท่าไหร่นะครับ ขอแค่เราเตรียมแผนไว้ดีๆแล้วกัน แต่มันจะ ไม่ชอบตรงที่ว่าเราอุตส่าห์ซ้อมอย่างอื่นมาอย่างดีแล้วมาเจอตัดหน้าเนี่ย มันจะต้อง เล่นเกมรับตัดหน้าอย่างเดียวแค่นั้นเองนะครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบแต้มตัดหน้าก็คือ มันเป็นการบังคับคู่แข่งเล่นตามเกมตัวเองเกินไปนะครับ เราเตรียมพร้อมที่จะเล่นอีโต้ที่จะเล่นสามเหลี่ยมที่จะเล่นมาตรฐานที่จะเล่นอีปุ่มเจอกับนู่นนี่นั่น พอมาเจอตัดหน้าจบเลย <laughs> รับตัดหน้าอย่างเดียวเลยนะครับก็คือ เหมือนที่ซ้อมมาไม่ได้ใช้เลยอะไรประมาณนี้ครับ ขึ้นไป ขึ้นไป อ้าวเงียบไปเลยครับทีนี้ ไปเข้าฮอตครับดุมๆไปเลย มานี่ ไปเข้าฮอตครับผม ไปเข้าฮอตอย่างเดียวไม่ต้องสนใจใดๆทั้งสิ้น เวียงได้15 19ได้ไม่ว่าเวียงเลยครับเวียง2เลย เตรียมแผนไว้รองรับแล้ว ตอนนี้เวลาคู่แข่งกำลังจะหมดลงนะครับแต่คงไม่หมดหรอก เขาคงเดินแต้มมาฮอตสไตล์นี้แหละค่อยๆคิดไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาสักแบบนี้ ไปนี่เลยครับ ให้ต่อ2เลย14 18 7เอาละต่อ2นะครับ14 18จริงๆด้วย เราก็กิน2กลับไปทันทีนะครับตัวนี้ โอเคคู่แข่งยอมแพ้ครับ โอเค มานี่ ขึ้นไปกระดานที่ กระดานสุดท้ายนะครับกระดานที่2ของคู่ที่3กระดานสุดท้ายเลย ขึ้นมาเราขึ้นทรงดาว มานี่ เขาน่าจะเป็น3ตัวเรียงนะถ้าผมเดาไม่ผิด นั่นแหละครับ เป็น3ตัวเรียงแล้ว มานี่ บีบเกมขึ้นไป บีบเกมขึ้นมาทรงนี้ สนับสนุน มานี่ จับนี่ดีกว่า27 24เพื่อเตรียมต่อ2นั่นแหละครับสเต็ปการเดินจะเป็นอย่างนั้นแหละ25 21เพื่อป้องกันโดน2เราก็สับตัวนี้ก่อนเลย เราเอา1ไปล็อก2นะครับ เอา1ตัวไปล็อก2ตัวที่อยู่ ข้างบนไว้32กับ30นะครับ แล้วเราก็กินฟรีอีก1ตัวไม่ใช่ฟรีหรอกก็เขากินก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ไม่ได้ฟรี เอาละครับตัวนี้บีบมา อุดไว้ก่อน ยังไม่ต้องไปไหน10 22 17เหลืออยู่ตัวเดียวที่เดินได้ ให้กิน2ตัวเลย ล็อกหมดแล้วครับตัวนี้ เดินแต่ตัวที่อยู่ข้างบนนะได้32กับ30ที่จะไม่โดนกินนะ แต่ว่าเราจะเข้าฮอตได้ทำให้เขาแพ้ได้นะครับ มาแล้วตัวนี้เราก็ไปเข้าฮอต มานี่ เข้ากิน1ตัว อุดไว้ก่อน จับนี่28 24เราก็จะเดิน12 16อ่ะโอเคนะครับคู่แข่งยอมแพ้ไป